เพลงเอาไว้จบเพลง
พี่ถ้าคุณเดช soft กว่าท่าโอนะ
ไหนท่าโอท่าโอ
อ่ะท่าคุณเดชหรือท่าโอ
ท่าโอไหนท่าโอ
ท่าโอใช่ไหมฮะท่าโอ
เอาเอาเอาโอตรงกลางเลย
ฮิป ฮิปนะ ฮิปฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ เอาท่าคุณเดชหรือท่าโอ อ่ะพร้อมไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนสมาชิกร้องเพลงก่อน ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายหลันลันลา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 สองรอบ เดี๋ยวมันมีสองรอบ มันจะเร็วขึ้นด้วย ฮิป ฮิป อ่ะ เอาฮิปโปดีกว่าเอาเอาท่าโอหรือท่าคุณเดช อ่ะอ่ะฮิปนะฮิป ข้างล่างดิข้างล่าง อ๋อเดี๋ยวบทอะไรนะ ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป ยัง พี่ลี่แล้ว
คนละมือคนละมือหน่อย
เอาเอารอบเดียวรอบเดียวความจะต้องมือกดดันหน่อย โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอาย เร็วๆมันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอาย เอาถ้าคุณเดชก็จำไม่ได้คุณเดชต้องออกมาเต้นด้วยแล้วเลย
อ่ะผมมาคุณเรียกมาได้มาเร็วเร็ว
พี่ลี่แล้วพี่ลี่คุณเดชออกด้วยเร็ว เร็วพี่นายยืนค้างแล้วเนี่ย
ลูกของพี่นายหน่อยเต้นบ่อย
เออมีรางวัลด้วยนะพี่
ทองคำบาทหรือเปล่า ใช่ใช่เลยสองบาทแต่ไม่
เล็บเปรียว
ทองคำสองบาทพี่ฝนบอก เดี๋ยวไปเข้าฝันให้
มูลค่านะมูลค่าสองบาท ไม่น้ำหนัก มูลค่า
สมมุติให้ทองสองบาทเร็วพี่นายกล้าเต้นเลยพี่วิ่งพี่ลี่เร็ว อ้าวพี่ แม่ลี่ รอบเดียวรอบเดียวเร็วๆสุดใจเดียวพี่
เดียวรอบเดียว
คุณฝนมาพูดเลยปะ
เอาพี่ฝนด้วยเหรอ อ้าวพี่โดนตบมือกดดันอย่างนี้ต้องออกแล้วล่ะ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล ไหนๆก็เร็วเร็วเร็วพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล
เวลาร้องเวลาร้องเพลงหมด
ไม่ได้ เอา เอาทั้งโต๊ะเลย เอามาจำท่าได้ไหมพี่ อ้าวคุณเดช
เอาไปได้ผมไปผมเต้นบ่อยกับลูกผม โอ้นะ
อ่า
เก้า
ฮิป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 โป
อ้าวเก้าเก้าอ่าโอ้โหเร็ว
ฮิป ฮิป ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินด้วย อ่ะขอบคุณครับ